ครับขั้นตอนแรกเราก็เตรียมอุปกรณ์ครับ ขวดน้ำพลาสติก ที่ไม่ใช้ นะครับ เอามาตัด แล้วก็ เจาะฝา ใช้ตัว ต่อ ท่อออกซิเจนมาดัดแปลงนะครับ ทำง่ายๆนะครับ เจาะรู เดี๋ยวนะครับโอ้แน่นไปหน่อย เจาะรูแบบนี้นะครับนี่ครับ ดันให้แน่นอย่าให้น้ำรั่วออกนะครับ ง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราทำขวดเสร็จแล้ว ปิดฝาให้แน่น นะครับเมื่อเราขวดเสร็จแล้วเราก็ คนเดียวครับไม่มีใครถือให้ ใส่เกลือครับ นี่คืออาทีเมียที่เตรียมไว้นะครับ ใส่เกลือ1กำมือ เอากำใหญ่ๆเลยหน่อย ครับ ใส่ลงไปเลยครับ กำหน่อยๆนะครับ พอ เสร็จแล้ว ก็ นำไข่อาทีเมียครับ ก็ประมาณสัก1ช้อนกาแฟ ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ นี่ครับ1ช้อนกาแฟอย่าใส่เยอะนะครับใส่เยอะเขาไม่แตกตัว ปลาเยอะก็ใส่ นิดนึง ก็ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้ว เราก็มาแขวนเพื่อจะต่อ สายลมเข้าไป นะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ควรจะทำสัก2อันนะครับ เพื่อจะได้หมุนเวียน ให้ลูกปลากินไม่ขาดช่วง พอตัวนี้มันเป็นเริ่มเป็นตัว ตัวนี้เพิ่งจะปั่นตัวนี้ให้ลูกปลากินก่อน ก็จะทำหมุนเวียนไปเรื่อยๆ ควรจะทำสัก2อัน เสร็จแล้วเราก็มาต่อ ท่อ สายลมเข้าไปนะครับ ทำคนเดียวลำบากครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเติมด้วยน้ำฝนนะครับ บางพื้นที่น้ำบาดาลใช้ไม่ได้ บางพื้นที่น้ำประปาก็ใช้ไม่ได้นะครับ น้ำที่มาจากใต้ดินเขาจะมีกรดเยอะ อาทีเมียจะไม่แตกตัวนะครับ จะไม่ฟักเป็นตัว ก็ ลองใช้น้ำฝนดูนะครับ จะแตกตัวดีสำหรับข้อนี้ บางท่านเขาก็ไม่บอกนะครับ ก็เติมน้ำฝนเข้าไปครับ เติมให้เกือบเต็มนะครับ นี่ครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว ก็รอ ฝั่งนี้ก็เริ่มจะเป็น แล้วก็เอาตัวที่เป็นตัวให้กินก่อน เป็นอันว่าเสร็จนะครับ ก็รอเขาแตกตัวแค่นั้นเอง ครับ สวัสดีครับ